ถึงเวลาสอบละ เยอะ โอเคนะครับก็ มีแค่พาสปอร์ตนะแล้วก็โทรศัพท์ปิดไม่ได้อะเดี๋ยวตั้งโหมดเครื่องบินเอานะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยว พี่ก็จะเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอัปเดตพอส่งข้อสอบอะไรเดี๋ยวบอกหมดไม่มีกักแน่ๆนะครับ
อ่ะ คราวเนี้ยเมื่อกี้ที่พี่ อธิบายเราไปอ่ะอย่างไอ้ ฝั่งซ้ายที่เป็น World Food Price อันนี้คือ passage 1 นะครับแล้วก็ Danger of GMO Food อันนี้คือ passage 2 เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนเห็นป่าว่ามันน่ะ จะไม่บอกเลยใน reading ว่าใครที่เป็นฝ่าย support ใครที่เป็นฝ่าย unsupport สังเกตไหมหรือใครที่เป็น advantage ใครที่เป็น disadvantage ข้อสอบมันจะไม่พูดถึงเลย สาเหตุเพราะอะไรหนึ่งเลยคือ เขาต้องการให้เรา critical ก่อนว่าการที่มีนะครับ different attitude อะคนไหนนำเสนออะไรนะครับ คำถามอ่ะเวลาเราไปในห้องสอบ พี่ไปอยากให้เราดูคำถามก่อน เพราะอะไรรู้ปะ คำถามจะเป็นตัววาง outline ให้เราตอบถูก นะครับ เมื่อกี้ที่เราตอบมาผิดถูกไม่เป็นไรนะครับพี่ไปไม่ได้ว่านะแต่ที่บอกแล้วว่าข้อสอบใน reading อ่ะมันมีความ วิเคราะห์ 2-3 ชั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกไปก่อน เราจะงงทันที นะลูกนะเพราะข้อสอบมันค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับใน reading ทั้งหมด 7 เรื่องที่สอบจริงอ่ะนะครับ30 กว่าข้อเนี่ยค่อนข้างต้องใช้เวลาในการบริหารในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่า จะมีสไตล์ reading ที่หลากหลายมากที่พวกเราจะเจอนะครับอาจจะมีทั้งสไตล์ reading ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แฝงแบบ historical นิดๆนะครับนะ พี่ลองเล่าให้ฟังก็จะมีเรื่อง Don Quixote นะครับอันนี้เดี๋ยวในหนังสือเราก็จะมีนะครับก็จะบอกเอาไว้ว่ามีลักษณะคำถามอะไรบ้างที่ปรากฏนะครับ หรือแม้กระทั่งยังมีเรื่องที่เอา job นะครับเอา odd job เอางานที่แปลกเอางานที่มันมีความแบบในหนังสือนี้มีทั้งหมดเลยนะลูกพี่ใส่ไว้ให้หมดแล้วนะครับในเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษา beekeeper แต่เอาสไตล์ mystery ในเรื่องเนี่ย มาแฝงเพื่อให้คนอ่านนะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ นะครับ ต่อมานะครับลูกอาจจะเจอเรื่องที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น Talk of the Town เป็นเรื่องที่เป็น big issue ซึ่ง ในสังคมอาจจะมีการ discuss กันนะครับอย่างเช่นในหนังสือเล่มนี้จะมีเรื่องไอ้ Talk เกี่ยวกับ เรื่องของ walking trail เรื่องทางเดินลอยฟ้าว่าสรุปแล้วว่าไอ้ walking trail เนี่ยประโยชน์เพื่อสุขภาพหรือ เป็นเพื่อเปลืองงบเผางบเล่นๆอะไรเงี้ยเขาจะให้เราวิเคราะห์นะครับ พี่จะพูดให้ฟังเลยนะ reading ทุกเรื่องของ RLA ไม่มีการ lead ไม่มีการชี้นำเลยทั้งสิ้นในการที่เราจะเลือกเชื่อใคร แต่หน้าที่ของเราในฐานะคนอ่าน เราต้องวิเคราะห์ให้เป็นคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้เป็นนะครับ ก่อนจะไปถึง reading นะครับ เรื่องที่เป็น พี่จะบอกว่า ถามว่าทำไมถึงต้องเรียน social study ควบคู่กันไปเลยรู้ปะ เพราะว่าเจอเรื่องหลายเรื่องที่เอา content จากโซเชียล เอาเนื้อหาจากในสังคมอ่ะมาออกเป็น reading test เรานะครับ ทั้งเรื่อง election day ก็ต้องมาจากความรู้เรื่องที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อวานในข้อสอบอะที่เป็นไอ้process ของการแต่งตั้ง president process การเลือกตั้ง วันเลือกตั้งนะครับ primary caucus ไล่มาจนกระทั่งถึง วันที่สามารถที่จะมี การ speech ของ president นะครับ แล้วก็อย่างใน GED Ready เนี่ยก็ไม่ทิ้งก็จะมีข้อสอบที่พูดถึงการใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิธีการในการที่จะ convey ของ president นะว่า president คนนี้ มันใช้วิธีการไหนตอนขึ้นตำแหน่ง ในการที่จะ convey policy convey attitude convey ในสิ่งที่เขาคิดออกไปให้ประชาชนทราบนะครับ เพราะว่า เมื่อวานจำได้ใช่ไหมรากเหง้าของ การปกครองของเขาเนี่ยมันคือ president เป็นผู้นำสูงสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเอาเรื่องของ วิทย์มาปนน่ะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงได้บอกนะว่า ไอ้ RLA อ่ะมันเอาความรู้หลายอย่างมาปนนะอย่างวิทย์เนี่ยเรื่องแซลมอนล่าสุดเมื่อวานที่เพื่อนสอบเนี่ยก็ออกนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็มีนะครับ เป็นเรื่องแซลมอนนะครับ จะนำเสนอเรื่องของการอนุรักษ์แซลมอนโดยอาศัยการ take direct action ก็คือ ต้องมีการจิตวิญญาณโต้ตอบจริง ๆ ในการที่คนจะคิดนะครับ ให้ความสำคัญด้านนี้มากกว่าการที่ออกกฎหมาย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นสองส่วนนี้มันเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการอนุรักษ์แซลมอนจริง ๆ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องนี้ GMO food นะครับ หรือ GMO crops เนี่ยก็เอาประเด็นที่อยู่ใน science ที่สำคัญมาเหมือนกัน นั่นคือประเด็นเรื่องของอาหารที่มันมีการใช้อะไรลูก ในนี้ก็บอกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ นี่ genetically modified crop ใช่ไหมครับ GMO food ก็คืออาหารตัดต่อพันธุกรรม ซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะจำเทคนิคที่ไปไว้เลยว่า เวลาที่เราเจอ reading อะครับ พี่อยากให้เราอ่ะดูว่าหัวข้อเรื่องคืออะไร เพื่อที่จะเก็บ mindset ของตัวเองให้ได้มากที่สุด นี่พูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวสี่คนนี้ห้ามแก้นะ ผิดก็คือผิดไม่เป็นไรนะลูก โอเค เพราะว่าพี่ไปต้องการ test พวกเราให้รู้ก่อน แต่การไม่ฝึกอ่านไม่ฝึกทำด้วยตัวเองเลย ready พี่ไปช่วย นู่นนี่ข้อสอบพี่ไปเฉลย ฟังแล้วผิดแล้วผิดอีก มันจะไม่ช่วยให้แกสามารถสอบผ่านไปได้เลย และใครก็ตามที่สอบผ่านวิชา RLA หรือ Language Art แล้วเนี่ย พี่จะบอกทุกคนเลยนะว่าภาษาอังกฤษของพวกแกคืออยู่ในเลเวลที่สามารถที่จะต่อยอดไปเรียนมหาลัยได้สบายๆนะครับ เพราะว่าพี่ไม่เจอปัญหาเลยสำหรับคนที่ 16 หรือว่า 17 หรือว่าอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งคนที่โตโตอายุโตมากๆ ความรู้หายไปหมด แต่เรากลับเข้ามาสู่ระบบกระบวนการเรียนอย่างที่พี่บอกว่าพี่เคยเจอคน 30 มาเรียนใช่ป่ะ เคยเจอคนอายุ 30 เคยเจอมากสุดที่จะมาสมัครอ่ะคือ 60 ก็คือเป็นคุณตาแล้ว แต่ว่าพี่ก็เห็นใจ เพราะว่าหนึ่งเลยคือปัญหาสุขภาพด้วยนู่นนี่นะครับ พี่ก็ได้ให้คำแนะนำเขาไปเบื้องต้น แล้วก็เขาก็มีการแบบเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งเพราะว่าจะให้มานั่งเรียนกับเด็กคือเขาก็อาจจะเขินนะครับคำถามข้อที่หนึ่งครับ The author of passage 1 most likely know that the majority of GMO crops are cultivated by small research poor farmer in developing country in order to เวลาแปลโจทย์แปลให้ get ก่อน แปลโดยภาพรวมอย่าแปลทีละคำนะครับ ใคร passage หนึ่งทำไมต้องการรู้ว่าไอ้ GMO food อะเนี่ย passage หนึ่งอะมันบอกว่า GMO food อะปลูกหรือใช้หรือเพาะโดย small research poor farmer in developing country เพื่ออะไรนะครับ มันก็จะมี passage หนึ่งใช่ไหมที่เขาพูดไว้ก็ highlight how GMO food can be harming to struggling farmer คนพูด passage หนึ่งไม่น่าจะพูดถึงอันตรายเลยของ GMO ถูกปะจะต้องโลกสวยด้วยมือเรา จะต้องพูดแต่เรื่องดี จะต้องพูดแต่ benefit ที่คุณเอาไอ้ process เนี้ยเข้ามาใช้ B suggest that GMO food can be beneficial to struggling farmer. C illustrate สังเกตคำหน้าปะ Highlight suggest illustrate explain คำหน้าแทบไม่ได้มีผลกับการที่จะถูกหรือผิดในข้อสอบข้อนี้เลย เพราะอะไร เพราะมันความหมายเดียวกันมันคือ synonym เว้ย มันคือ synonym ที่ represent แทนกันได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะพี่จะบอกว่าไอ้คำหน้าแทบไม่สนใจ ใครอยากได้เทคนิคประหยัดเวลา ให้ลองดูข้อความด้านหลัง ซึ่งถ้าเราสังเกตตอนนี้ B กับ C ขอโทษนะลูก B กับ C มีความเป็นไปได้สูงที่จะตอบ Explain why GMO crops often fail. D dog พูดข้อเสีย C cat พูดว่ามันแพง เอ๊ะ เป็นข้อเสีย ถูกไหมลูก A พูดเรื่องอันตราย เพราะฉะนั้นสองคนเก่งมากนะครับ ใครผิดไม่ได้ซีเรียสพี่ไปบอกไว้แล้ว ผิดคือเรื่องราวที่จะสอนเราและทำให้เราเข้าใจ มันก็ไม่ประโยชน์ที่เราจะไปซีเรียสนะครับ ก็เขาบอกว่า GMO food beneficial to struggling farmer ก็คือพี่ไปอย่ามั่วนะ อ่ะ ลองดู เวลาทำข้อสอบ reading evidence เป็นเรื่องสำคัญใช่ evidence ที่เราจะตอบอะไรแล้วเราจะฟันธงว่าเราถูก evidence หรือหลักฐานใน passage คือเรื่องสำคัญ ข้อสอบ reading คือข้อสอบที่ข้อคำตอบมันอยู่ในเนี้ย เพราะฉะนั้นตาสมองคิดและความไวเทคนิคจะช่วยให้เรามั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราตอบมันถูกแน่นอนนะครับ Many U.S. farmer credit นะครับ genetic นะครับ modification in corn with saving last year crop from but total devastating as half of the nation endured the worst drought in 60 years. Modern corn plants are more stable
อายุ 16 ก็พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทันที กับหลักสูตรที่ฮิตที่สุดตอนนี้ GED General Education ทางลัดสู่ความสำเร็จของเด็กมปลาย หรือต่อยอดเข้าจุฬา ธรรมศาสตร์ เกษตร มสว ศิลปากร และมหาวิทยาลัยของรัฐชั้นนำหลักสูตรอินเตอร์ หรือมหาลัยเอกชนทุกแห่ง จ่ายครั้งเดียวจบที่ Future Tutor
Can withstand wider variety of climate conditions because of genetically improved leaf, roots, and reproductive capability. อ่ะทีนี้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะยังไม่ cover คำตอบที่เราเฉลยไป แต่ตรงไหนที่บอกให้รู้ว่ามันมีประเทศที่กำลังพัฒนา แบบกำลังที่จะ believe ใน GMO food แบบเวอร์เวอร์ เห็นไหมเราต้องหา นี่คือสิ่งที่เราทำข้อสอบแล้วเราสวมบทบาทสมมุติว่าเราอยู่ในห้องสอบจริงๆ เราจะค่อยๆคิดแบบที่พี่บอกนะครับ อยู่ใน paragraph 3นะครับ วิราชเห็นไหมว่าเขาบอกว่า 17 ล้านคนของชาวนาทั่วโลกเนี่ย The foundation said more than 90% of the user are small research poor farmer in developing country จบ เวลาตอบถามตัวเองว่าหลักฐานคืออะไร เพราะฉะนั้นน่ะที่พี่บอกว่า style reading ของพี่เวลาพี่จะให้เราทำจะให้เราเรียนต่อไปอ่ะเราพี่จะใช้วิธีการนี้อย่ารำคาญนะ พี่จะถามคำถามป้อนเพื่อที่จะต้อนให้เราตอบ และนี่คือสไตล์การเรียนแบบที่เราเจอแบบที่ต่างประเทศใช้ แบบที่มหาวิทยาลัยใช้นะครับ พี่ถึงได้บอกว่าสไตล์การเรียนที่พวกเราเรียนแบบมปลายแบบท่องจำอ่ะพี่ไม่ชอบใช้ เพราะว่ามันคือการเรียนรู้ในระยะสั้น ถ้าเกิดว่าเรามีการคิดเป็นระบบนะครับ ระบบต่างๆเนี่ยมันจะเป็น logic ซึ่งทำให้เราอ่ะสามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเป๊ะนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ในหลาย ๆ วิชานะครับ ทั้ง Science ทั้ง Social แล้วก็ทั้ง RLA พี่จะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับ Passage 2 is primarily concerned with คำถามอย่างนี้ออกแน่นอนคือเขาต้องการจะให้เรารู้ว่า passage 2อ่ะพูดเรื่องอะไรเป็นหลัก ข้อ A the use and misuse of GMO foods การใช้แบบที่ถูกและที่ผิดของ GMO food B the origins and the developments of GMO food ก็คือแหล่งของการพัฒนา GMO food พี่ว่า B มันน่าจะไปอยู่ใน passage 1 ป่ะ get ป่ะ ที่พูดถึงประเทศที่กำลังพัฒนาเมื่อกี้C the unexpected benefits of GMO food ประโยชน์ที่ไม่ได้คาดหวังไว้เกี่ยวกับ GMO food นะครับ the safety and the reliability of GMO food โอเคจำได้ป่ะว่าข้างบนเมื่อกี้มีการพูดขอบอกไว้ก่อนนิดนึงนะลูก เรื่องนี้ในข้อสอบจริงมันจะมี label ด้วย มันจะมี label ที่เป็นรูป ในข้อสอบจะใช้คำว่า figure one นะครับ ซึ่งในข้อสอบอะมันจะพูดถึง label ว่า เฮ้ย มันจำเป็นต้องมีเว้ย เพื่อให้คนอ่าน และผู้บริโภคอะมีความต้องการที่จะต้องรู้ว่าไอ้ product ที่เรากินอะมันมี GMO food หรือเปล่า หรือมันมาจากสิ่งที่คนเนี้ยแพ้หรือเปล่าสำคัญมากนะลูกบางทีอะเรารู้ใช่ไหมว่าอ่ะพี่ไปพูดตรงๆอย่างร้านข้าวเนี่ยร้านข้าว บางทีเราสั่งกะเพราหมูโทษนะ พวกนี้ไม่ใช่อิสลามถูกไหมเออบางทีเราสั่งกะเพราหมู เราสั่งกะเพราไก่อะเราเป็นอิสลาม เราเป็นมุสลิม เฮ้ย มันมี food มันมีเวลาลองไปดูที่แมคโครภูเก็ตก็มี มันจะชอบบอกว่าเป็นเนื้อสัตว์บดฮัลโหลเนื้อสัตว์บดคือมันผสมไก่กับหมูนั่นเอง แล้วคนที่แพ้หมูแพ้หรือแพ้ไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะตุย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เหมือนกัน ในข้อสอบจริงเรื่องนี้จะมี label จะมีฉลากแปะปึ้งอยู่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่ไปชี้ให้ดูเลยว่า คนที่พูดถึง passage 2อ่ะ เริ่มไม่ไว้ใจ สังเกตจากคำไหน เอาหัวข้อสู่ danger of GMO foods danger คืออันตรายเว้ย เพราะฉะนั้นไอ้คนที่พูด passage 2อ่ะ มันมุ่งโฟกัสอันตรายแบบปัวเลยของ GMO food และเขาได้ทิ้งท้ายไว้เห็นไหม ใช้ดูนะลูก เขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่า The Academy also recommends a moratorium on GMO seeds and call for immediate independent safety testing and the labeling of all food items containing genetically modified product. จบ นี่คือสิ่งห้ามแก้นะครับนะห้ามแก้นะ 2A 2A A หมดเลย เลิศ A หมดเลยอ้าวจริงไหมไปดู A หมดเลย ไหนดูซินี่แต่ว่าอ่านไม่ get GMO food ขอโทษลูกthe use and misuse การใช้และการใช้ผิดวิธี no เขาไม่ได้พูดถึงการใช้หรือใช้ผิดหรือมีผลกระทบกับร่างกายอะไรเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ safety กับ reliability ไม่งั้นเขาไม่เรียกร้องให้มี labeling หรอก เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ D dog เข้าใจยังเรียนกับพี่ไปผิดไม่เป็นไร แต่ขอให้เข้าใจ โอเคนะ 13 What can be inferred from the first paragraph of passage 2 อะไรที่สรุปได้จาก first paragraph ของ passage ที่ 2 อะไรที่สรุปได้จาก first paragraph ของ passage ที่ 2 ก็ต้องดูสิ่งที่คำถามยิงนะลูกนะ อย่างอันเนี้ยไม่ต้องไปเสียเวลาดู passage 1 ไม่ต้องไปเสียเวลาดูแล้วครับ เมื่อกี้ย้อนกลับไปครับ ข้อสอบ reading 5 ข้อหรือ 7 ข้อที่จะเจอในข้อสอบ มันจะบ่งบอกถึงกันและกันและยิงคำใบ้ส่งไปส่งกันไปมาเหมือน puzzle เหมือนเราเล่นปริศนาตัวต่อ มันจะมีความ relate กันทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นพี่ถึงได้บอกว่าการอ่านคำถามหรืออ่านโจทย์ก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ควรทำก่อนนะครับ What can be inferred from the first paragraph of passage 2 เราสรุปได้จาก paragraph แรกของ passage 2 ได้ว่ายังไง อ่านแล้ว เมื่อกี้เราอ่านแล้วเพื่อที่เราจะไปหาข้อ 12 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นครับ ขอบคุณข้อ 12 มาก ๆ เพราะมันคือ clue ที่ทำให้เราอ่ะมีร่องรอยของการตอบข้อ 13 ถูก American Fiscal ขอโทษลูก American physician as a groups are completely unaware of the potential danger of GMO. The label of some foods containing GMO ingredients do not indicate that product นะครับ contain genetically modified crops components. GMO foods have been proven to cause นะครับ the certain chronic condition. Independent safety testing has been complete for most GMO food วาซันเราคิดว่า passage 2 paragraph แรกพูดเรื่องอะไร 1. หมออเมริกันนะ physician หมอชาวอเมริกันเป็นกลุ่มที่ ไม่ completely unaware of potential danger ไม่ทราบกับศักยภาพความอันตรายของ GMO label ของอาหารบางชนิดที่บอกถึง ingredient เนี่ยไม่ได้ระบุว่ามันมาจาก modified crops GMO food ถูกพิสูจน์แล้วว่าก่อให้เกิด chronic condition คือพวกโรคต่างๆ Independent safety testing has been complete ข้อดีนี้พักเลยเพราะว่าอะไร แปลว่าคนที่สองคนที่ passage 2ไว้ใจงั้นสิ B มีชัยตอบ ถูกอยู่คนเดียวนะครับ เก่งมากลูก Label of some food contains Label of some food contains GMO ingredient do not indicate that product contain เก่งมาก ใส่เข้าใจใช่ไหมคือในข้อสอบจริงมันถึงได้มีฉลากแปะไง เพราะเขาเน้นว่า เออ ฉันรู้แหละว่าอันตรายมันอาจจะมีหรือไม่มีสำหรับบางคน แต่สิ่งที่สำคัญคือ label แปะเหมือนเราอะเราไปซื้อของอะพี่ไปเชื่อว่าเราไม่ได้ประมาทพอที่จะหยิบ เฮ้ย อันนี้ลดราคาเว้ย ดูวันหมดอายุ ถูกป่ะ โดยเฉพาะเราเล่นสมมุติเราเข้าจิม เฮ้ย อันนี้กี่แคลวะ ถูกไหมเวลาเราทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ The two passage primarily disagree about whether or not สอง passage เนี้ยเถียงกันในเรื่องประเด็นไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ต้องดูนะครับ แอบดูหน่อยนะ มี B มี C แล้วก็มี D dog นี่มี3 choice เลยเว้ยเฮ้ยรถเอามา พี่ชอบประเด็นที่ถกกันอย่างนี้ GMO food สามารถช่วย support growing world population อันนี้ก็ยังเป็นแค่ประเด็นเดียวลูก มันไม่ได้ช่วย support การเติบโต มันช่วย support คนหิวก็ได้ หรือบางประเทศที่มันปลูกอะไรไม่ขึ้นน่ะ GMO food ดีกว่า be able to withstand drought and insects นะครับ infestation than natural food A กับ B เนี่ยคล้ายๆกัน คือยังเป็น subset ยังไม่ได้สมบูรณ์ GMO food are largely positive developments for global food production. Scientists who study GMO foods are worthy of recognition นะครับ Yes มีคนถูกครับ วิลาสถูก วิลาสถูกเพราะว่าวิลาสเห็นไหมว่าข้อ C มันเป็นมันข้อ A ข้อ B กับข้อ D dog อะ A B D dog อะเป็น subset ทำให้ cover ข้อ 4 cover 3 choice ข้าง4 choice ทั้งหมดเลย คือพูดว่า เฮ้ย GMO food อะมันมี positive นะ เออ มันเก๋นะ ข้อนี้เขาถามว่า ไอ้สองคนนี้น่าจะเถียงกันเรื่องอะไร เข้าใจยังวิเข้าใจยังเข้าใจยังลูกชัยกับโลหันคือ ไอ้ passage ที่หนึ่งอ่ะ มันก็พูดแต่โลกสวยด้วยมือเรามีประโยชน์นู่นนี่นั่น แต่อีนางบีเนี่ยเขาก็เลยมาพูดว่า เฮ้ย ใจเย็นก่อนนะ ตอนเนี้ยนะปัญหามันมีนะ ต่อให้คุณจะบอกว่ามันมี benefit ต่างๆ นะ มึงฟังปัญหานี่นะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดให้เราฟังนะครับ ส่วนสุดท้าย passage ที่สองอ่ะ cites the example of major crop failure in South Africa to illustrate the danger of planting with GMO seeds. Which paragraph in passage 1 offer a counter example that weaken the position นะครับ เราว่า passage ไหนในอันที่สองนะครับ passage 2เนี่ยมันได้พูด major crops ใน South Africa เพื่อที่จะไปบอกนะครับถึงความล้มเหลว paragraph ไหนใน passage 1อ้าวสรุปถาม passage 1ซะอย่างนั้นนะที่ offer counter example that weaken this position เราคิดว่า passage 1อ่ะ อันไหนที่จะไปแบบล้มล้างความแบบอ่อนด้อยของข้อมูล เออ นี่ และข้อนี้ออกจริง พี่ไปฟันธงเลยว่าข้อสอบแบบนี้ถามแน่นอน ซึ่งแบบนั่งแปลคำถามอย่างเดียวก็ประมาณ5 นาทีแล้วป่ะ ถูกป่ะอ่ะทุกคนตอบ B boy หมดเลย ทุกคนบอก paragraph 2หมดเลย ถ้าสองเหรอ Drought and extreme heat and to fight off pests and disease. Failure was the first to success transfer immunity to specific bacteria into plant for genetically the first herbicide พี่ว่าสองไม่น่าใช่ว่ะสองไม่น่าใช่ว่ะ ให้แก้ตัวอีกทีพิมพ์มา เราคิดว่า พี่ว่า B boy ไม่น่าใช่ B boy ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ เราคิดว่าใน passage หนึ่งอ่ะ อันไหนที่จะไปล้มล้างคำพูดที่ passage สองบอกว่า เนี่ย มันมีการ failure ใน South Africa นะ เออ ซึ่งแบบบอกให้รู้ว่าเนี่ยมันอันตรายนะจากการปลูกอะไรเงี้ยหนึ่งไม่ใช่สองไม่ใช่มีสี่กับห้าถูกไหมเราคิดแบบทำข้อสอบตัด choice มีสี่กับห้าคำตอบคือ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 สี่กับห้าเท่านั้นเลือกมาเร็วๆ พิมพ์มาครับ พิมพ์มาเลยครับสี่ and ห้า only ในความคิดของเราเราว่าอะไรว่ามาเลยครับ นี่ วิราชบอกสี่โลหันว่าไงลูกห้านะชัยว่าไง ชัยว่าไงครับ ชัยบอกห้าอ่ะ ทีนี้ห้าเนี่ย มันไม่ได้พูดเรื่องการปลูกการทนอากาศใช่ป่ะห้ามันเหมือนแบบ ไม่รู้แหละ แต่มันทำมาแล้ว30 ปี มันเป็น the world next 30 years อะไรอย่างเงี้ย แปลว่าสี่ถูกครับ โอเคนะ ถูกไหมเพราะว่ามันพูดเรื่องการปลูกที่ล้มเหลว เพราะฉะนั้นอยู่ต้องเลือกข้อที่มันเนี่ยเกี่ยวกับการที่มีการปลูกเนี่ยเห็นไหม The nation endure the worst drought ก็คืออยู่ในแม้ว่าปลูกในพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เลยประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะผิดไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วก็พี่ว่าอยากให้พวกเราอ่ะ ลองดู reading เรื่องนี้เป็น guideline เลย แล้วเดี๋ยวเราอ่ะต้องเจอใน GED Ready เจอในข้อสอบจริง เจอใน mock test แล้วก็เจอในรีวิวจาก reading ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ข้อสอบ reading ทั้งหมด 30 กว่าเรื่องเนี่ยมันจะวนออก แต่ก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นที่เป็น unseen นะครับ ซึ่งเรื่องที่พี่ไปบอกไปทั้งหมดอะพี่ไปก็เช็คอยู่ทุกวันจากเพื่อนๆที่เขาสอบผ่าน แล้วก็ข้อสอบเนี่ยพี่ไปก็จะไปเช็คอยู่ตลอดเนาะเราก็จะบอกเทรนด์เราได้อย่างช่วงที่เราวางแผนสอบอะพี่จะต้องดูเป็นพิเศษว่าเฮ้ยช่วงนั้นนะเทรนด์ของการออก reading อะมันคือเรื่องอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยว พี่พอรู้ skill แล้วก็ไม่ได้แบบผิดอะไรขนาดนั้นก็คือก็ทำได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่อาจจะยังใหม่กับการทำข้อสอบ reading ต้องวิเคราะห์เป็นนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิด ระบบทำข้อสอบที่เป็น grammar นะครับ เนื่องจากว่ามันมีข้อสอบ grammar ด้วย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้คะแนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ไปจะเปิดระบบทำ grammar นะครับ